Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ความรักแนวโน้มความสัมพันธ์ ให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาหรือราศีสิงห์ในช่วงเดือนธันวาคม 2568 ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะว่า Energy ชาวสิงห์จะมีอะไรบ้างในช่วงนี้ Four of Wands ว้าว เป็นสถานการณ์ที่ดีนะคะ Justice Ace of Cups The Moon และ Hangman โอเค สำหรับสถานการณ์ในตอนนี้เนี่ยนะคะ ชาวสิงห์อาจจะอยู่ในช่วงของการที่คิดในเรื่องของความสำเร็จนะคะ หรือไม่ก็ในเรื่องของครอบครัวที่อบอุ่นมั่นคงนะคะ คิดในเรื่องของการแต่งงานหรืออะไรแบบนั้นก็ได้นะ คุณอาจจะมีแนวโน้มนะคะที่จะได้เกี่ยวข้องนะ หรือว่ามีแนวโน้มที่จะได้ใช้เวลานะคะ อยู่กับคนรักอย่างมีความสุข แล้วก็คนที่เป็นเนื้อคู่ของคุณอะไรประมาณนั้นนะ คุณมีเรื่องอาจจะต้องคิดแล้วก็ตัดสินใจบางอย่างนะคะ แล้วมันก็ทำให้คุณเนี่ยต้องใช้เวลาอยู่กับตัวเองสักพักหนึ่งนะคะ บางคนก็อาจจะปลีกวิเวกอยู่ในที่ของตัวเอง เพราะเรื่องของการที่จะต้องตัดสินใจนี่แหละนะคะ การตัดสินใจกับในเรื่องราวของอาจจะเป็นว่าฉันจะเริ่มต้นกับความรัก มันมีในเรื่องราวของความรักครั้งใหม่เข้ามาด้วยนะคะ แล้วก็แต่อาจจะเป็นที่คุณที่อาจจะยังไม่ค่อยแน่ใจก็ได้ เพราะทุกอย่างมันอาจจะดูแบบยังมองไม่ชัดนะ หรือว่าอาจจะดูคลุมเครือในสายตาของคุณ คือคุณอาจจะยังตัดสินใจไม่ถูก หรือว่ายังอาจจะไม่รู้ก็ได้นะคะ ว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่ใช่จริงๆหรือเปล่า หรือเขาเป็นคนที่โอเคเป็นคนที่จะนำพาเราไปนะคะ สู่อนาคตที่อบอุ่นมั่นคงได้ไหม หรือเป็นเนื้อคู่จริงหรือเปล่า หรืออะไรแบบนั้นก็ได้นะคะ คุณก็เลยอาจจะมีเรื่องของความคิดมาก บางคนก็อาจจะแบบเหมือนมีความสงสัยนะคะ ในตัวคนที่เป็นคู่ของคุณ หรือคนที่เกี่ยวข้องกับคุณอะไรประมาณนี้นะคะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะคะ ก็ให้ตัดสินได้เลยนะคะ จากการที่คุณเนี่ยเริ่มจากเอาตัวเองนะคะ เป็นหลักได้เลยนะคะ การที่คุณรักตัวเอง แล้วก็เห็นคุณค่าในตัวเองนะ แล้วคุณจะรู้ว่าโอเค ใครที่จะเหมาะสมแล้วก็คู่ควรกับคุณที่สุด มีคนที่เขาอยากที่จะนำความรักมามอบให้กับคุณอย่างแน่นอนนะคะ ในช่วงนี้สำหรับชาวสิงห์ คนที่เกี่ยวข้องกับคุณมีความเป็นธาตุน้ำได้นะคะ มีนกรกฎพิจิกรวมไปถึงราศีตุล ต่อไปนะคะ เราจะไปดู energy ของใครคนหนึ่งกันบ้างว่าเขาเป็นอย่างไรนะ Five of Wands Seven of Pentacles Six of Cups The Magician และ Knight of Pentacles โอเค เขามี energy ของความเป็นธาตุดินได้นะคะ พฤษภกันมังกรเนาะ ตอนนี้เนี่ยนะคะ เขาอยู่ในช่วงของความสับสนวุ่นวายในชีวิตอะไร ที่เขาอาจจะมีเรื่องราวอีรุงตุงนังนะคะ มีการ คนนู้นคนนี้นะคะ ที่มาขัดแย้งกับเขานะคะ หรือว่ามีในเรื่องของอะไรล่ะ การ แข่งแย่งแข่งขันอะไรพวกนี้นะคะ ก็คือค่อนข้างจะมีชีวิตที่สับสนวุ่นวายนะคะ ถ้าเขา เป็นคู่ของคุณเนี่ย ดูเหมือนเขาจะมีคอนฟ lict กับคุณเล็กๆได้นะคะ นั่นก็คือมีในเรื่องของความขัดแย้งอะไรบางอย่างนะ อาจจะมีเรื่องของความขัดแย้งบางอย่าง แต่ข้อดีก็คือคุณกับเขาน่าจะมีความผูกพันกันมาพอสมควรนะคะ มันมีเป็นแบบเหมือนกับ ยิ่งรู้จักก็ยิ่งผูกพันไปเรื่อยๆนะคะ มี energy ของความอันนี้ด้วยนะ ความจริงใจ ความอบอุ่นอ่อนโยนนะคะ การให้ ดูเหมือนว่าเขาอยากที่จะพยายามอย่างดีที่สุดในเรื่องของความรักครั้งนี้นะคะ ช่วงนี้เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ เขาอาจจะมีคนเก่าๆเข้ามาวนเวียนในชีวิตด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็ เขาอยู่ในช่วงของการนิ่งเพื่อที่จะค้นหานะคะคำตอบที่แท้จริงของชีวิต หรือนิ่งก่อนที่จะ take action อะไรบางอย่าง ในสถานการณ์ หรือว่า take action บางอย่างกับตัวเองนะคะ เป็น energy ของคนที่กำลังจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆในชีวิตนะคะ หรือว่าการศึกษาต่อเรียนต่ออะไรแบบนี้ก็ได้นะ แล้วก็ดูโดยภาพรวมเนี่ย ถ้าเขากับคุณเคยแบบ ดีลกันมานะคะ ครองคู่กันมาอะไรเงี้ย ช่วงนี้เขาอาจจะดูนิ่งๆได้นะคะ แต่การนิ่งของเขาเนี่ยมันก็เหมือนกับว่า เขาต้องการที่จะดูอะไรบางอย่าง หรือต้องการที่จะ ทำอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะแสวงหาคำตอบให้ได้นั่นเองนะคะ นี่ก็คือใน energy ของเขาคนนั้น ต่อไปนะคะ เราไปดูสถานการณ์ แล้วก็แนวโน้มให้กับ ความรักความสัมพันธ์ของชาวสิงห์กันนะคะ The Lovers โอ้ Two of Cups คุณน่าจะเจอใครบางคนที่จะเป็นคู่แท้ของคุณแหละ แต่ว่ามันเหมือนมีความรักเกิดขึ้นแบบเป็นลักษณะที่ต้องเลือกด้วยนะคะ มีใครคนหนึ่งที่จะต้องเลือกในความรักความสัมพันธ์อย่างแน่นอนเลยนะคะ เหมือนกับว่า อีกคนหนึ่งก็ใช่ ทำให้หัวใจเต้นเร็ว แต่อีกคนหนึ่งก็เป็นความรักที่แบบ อบอุ่นหัวใจอะไรแบบนั้นน่ะนะคะ มีความมั่นคงในหัวใจ มีสถานการณ์ของการเลือกจริงนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นการเลือกระหว่างคนสองคนได้เลยนะคะ ณ ที่นี้เนาะ หรือไม่ก็เป็นเลือกระหว่างสถานการณ์ก็ได้ เรามาดูโดยภาพรวมกันก่อน ว่าอย่างไรนะคะ มีพลังงานอยู่ 3 energy จริงๆนะคะ ณ ที่นี้เนาะ มีคนสองคนถ้านึกถึงภาพสถานการณ์เนี่ยนะคะ คนหนึ่งอาจจะแบบ ดูเย็นชาได้นะคะ ดูเย็นชาแล้วก็ กำลังที่จะตัดสินใจที่จะ ตัดขาดจากใครบางคนด้วยค่ะ อาจจะมีเรื่องราวของการโต้เถียงหรือว่าทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่นะ ส่วนอีกคนหนึ่งนี่ค่อนข้างจะชิลนะคะ ฉันนั่งอยู่กับที่ของตัวเอง แล้วก็ ไม่ได้สนใจ ไม่ได้อยากที่จะเอาตัวลงไปทะเลาะทะลาหรือว่าเกี่ยวข้องนะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่า มันจะต้องเป็นการเลือกระหว่างคนสองคนที่จะต้องทำสถานการณ์ให้มันแบบ คือว่าบาลันซ์ทุกสิ่งอะ อาจจะมีความรู้สึกว่าไม่ได้อยากจะเสียใครสักคนหนึ่ง เพราะอะไร เพราะว่าดีทั้งคู่นะคะ คนหนึ่งเนี่ยเป็นเหมือนกับฟ้าประทานพรหมลิขิตมาให้เจอกันนะคะ เป็นความรักที่แบบ ทำให้หัวใจเต้นแรงนะคะ แล้วก็แบบเหมือนรู้สึกว่า อยากที่จะอยู่กับคนนี้นะคะ ส่วนอีกคนหนึ่งอะ เราก็มีความรู้สึกดีๆให้ต่อกันมากๆเลยนะคะ แล้วก็ห่วงใยดูแลกัน ก็ขาดไม่ได้อีกเช่นกัน เหมือนอีกคนหนึ่งก็ เป็นดั่งลมหายใจ อีกคนหนึ่งก็เป็นดั่งชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยแบบอยู่ในสถานการณ์ที่คิดหนัก เรื่อง ต้องเลือกอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเลือกยากมาก <coughs> เพราะถ้าเลือกใครคนหนึ่งอะ อีกคนหนึ่งก็คงจะรู้สึกถึงความ เสียใจเจ็บปวดนะคะ ดีไม่ดีมันเสียใจกันทุกฝ่ายแหละนะคะ เพราะนี่คือ3ดาบเนาะ มันอาจจะ ทิ้งความ ยุ่งเหยิง ไว้ในชีวิตนะคะ แต่มันก็ดูเหมือนอะไรที่มันดูว่างเปล่า ถ้าขาดคนใดคนหนึ่งไปนะคะ แต่สิ่งที่จะช่วยได้ก็คือแบบเหมือนกับ ความรักมันต้องมีหนึ่งเดียว มันต้องมีคนเดียวจริงๆ ณ ตอนเนี้ยเรามองว่าคุณยังอาจจะเลือกไม่ได้นะ เพราะว่า2เหรียญนะคะ ขึ้น แล้วก็ Temperance เนี่ย ยังอาจอยู่ในช่วงของการตัดสินใจ แบบกระอักกระอ่วนใจอยู่ก็ได้ว่า โอเค เลือกใครดีนะคะ ถ้าไม่มีคนสองคนมาให้เลือกก็อาจจะเป็นลักษณะที่ว่า ฉันต้องเลือกระหว่างการงานนะคะ เพราะการงานตอนนี้ก็ไปได้ด้วยดี หรือว่าจะต้องเลือกความรักนะคะ มันมีอะไรที่แบบ มันอาจจะอยู่กันคนละที่ละทางหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะคะทำให้ต้องมีการเลือกตรงนี้ขึ้นมานะ หรือว่าในเรื่องของครอบครัวของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ก็ลองคอมเมนต์มานะคะว่าคุณอยู่ในสถานการณ์ใดที่ต้องเลือกหรือเปล่าเอ่ยชาวสิงห์นะคะ ในนี้ก็จะมีธาตุดินธาตุลมนะ ที่โดดเด่น แล้วก็มิถุนด้วย เอาละนี่ก็คือนะคะในสถานการณ์และแนวโน้ม งั้นเดี๋ยวเราจะไปดูข้อความในใจจากใครคนหนึ่งนะคะ ว่าเขาคิดแล้วก็รู้สึกอย่างไรอยากจะบอกอะไร มีคนคนหนึ่งอยากจะพูดว่า I'm not sure that I deserve it ฉันไม่แน่ใจหรอกว่าฉันจะคู่ควรกับความรักครั้งนี้ หรือว่าคู่ควรกับเธอหรือเปล่า I'm a better person because of you แต่ฉันก็พยายามที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนาตัวเอง เพื่อเธอนั่นแหละ Just need time to think ตอนนี้ฉันมีเรื่องที่จะต้องขอเวลาในการที่จะหยุดคิดอะไรบางอย่าง ใช่แล้ว ฉันอาจจะดูหยุดนิ่งไปบ้าง แต่มีสิ่งหนึ่งที่ฉันอยากจะทำก็คือ I'm planning to return soon ฉันวางแผนที่จะเข้ามาในชีวิตของเธอนะ ถ้าเราห่างกันไปคือฉันวางแผนที่จะกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง I realize that no one loved me like you do เพราะตอนนี้ฉันได้รู้ดีแล้วว่าไม่มีใครรักฉันมากเท่าเธออีกแล้ว นี่ก็คือข้อความของเขา ต่อไปเราจะไปดูความลับที่อยู่ในใจของเขากันนะคะว่าเขามีความลับอะไร ที่สิงห์ไม่เคยรู้หรือเปล่า I'm so attracted to you เรามีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันอย่างประหลาดมากๆ I replay our conversation over and over ฉันชอบที่จะกลับไปอ่านข้อความของเราซ้ำแล้วซ้ำอีก You were the best thing in my life และเธอคือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของฉัน Oh I love you I love you I feel you even though we are apart ตอนนี้เราห่างกันนะ แต่ว่าฉันก็ยังคิดถึง ยังรู้สึกถึงเธออยู่เสมอ นี่ความลับที่คุณอาจจะไม่รู้ใช่ไหม ต่อไปนะคะ เราจะไปดูเส้นทางกันนะคะ เส้นทางแห่งความรักของสิงห์ผ่านอะไรนะคะ Painful separation อาจจะต้องมีการที่จะต้องแยกห่างจากใครบางคน นี่คือสถานการณ์ที่ท้าทายนะคะเพราะว่ามันมีเรื่องราวที่แบบแก้ไขไม่ได้ หาทางออกไม่ได้ หาทางแก้ไม่เจอ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันรู้สึกอึดอัดมากๆ หากว่าจะต้องเลือกทำสิ่งใดนะ self sabotage อาจจะมีคนที่แบบ ทำร้ายตัวเอง ทำให้ตัวเองเจ็บปวดเสียใจมามากพอแล้ว missing in silence แล้วก็นอนไม่หลับด้วยนะคะ นอนไม่หลับเพราะอะไร เพราะความคิดถึงนะ Trust your gut จงเชื่อในเซนส์สัญชาตญาณ ใช่ ถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเลือกจงใช้ เซนส์สัญชาตญาณของตัวเองให้มากนะคะ ว่าอะไรคือสิ่งที่ใช่สำหรับคุณที่สุด จงเชื่อในเซนส์แรกของคุณ Wait for the one คุณรอคอยใครบางคนอยู่ใช่หรือไม่ ใครคนนั้นซึ่งเป็นคนที่ใช่จริงๆ เหมือนไพ่สี่ไม้ที่คุณขึ้นใบแรกนะ คุณจะต้องได้เกี่ยวข้องกับคนที่ใช่ Happy Ever After คุณอาจจะได้ลงเอยกับคนนั้นก็ได้ แต่ก็น่าเสียดายลักษณะความสัมพันธ์มันมีอะไรที่ดูทับซ้อนกันอยู่นะคะ The Devil อาจจะมีความเป็นคู่กรรม อาจจะมีความทุกข์ ความเสียใจอะไรที่มัน <coughs> ดูวุ่นวาย เว่นเว้อ ยุ่งเหยิงอยู่ก็ได้ Misunderstanding นะคะ ความเข้าใจผิดบางอย่าง ระวังเรื่องของความเข้าใจผิดบางอย่างนะ แต่มันเหมือนจำเป็นที่จะต้องมีการปล่อยนะคะ freedom บางทีมันปัญหาเยอะเกินไปก็จะต้องปล่อยวางนะคะ หรือว่าปล่อยตัวเองออกมาก็ได้นะ ตอนนี้ถ้าอยากที่จะ อะไรล่ะ หลุดจากพันธนาการปัญหาทั้งมวลลองอยู่กับตัวเองสักพัก น่าจะดีเหมือนกัน Angel นะคะ จะมาให้คำแนะนำสำหรับสิงห์ว่าอะไร Angel ก็อยากจะบอกว่า Chemistry คุณน่าจะมีเคมีดึงดูดกับใครสักคนหนึ่งมากๆเลยใช่หรือเปล่า คนที่จะมาสอนคุณให้รู้จักรักตัวเองนะคะ Getting to know each other ใช่แล้ว คุณสองคนกำลังเรียนรู้ที่จะรู้จักกันให้มากเนาะ ถ้าคุณไม่เรียนรู้จักกันเลยอะ มันอาจจะเป็นสัญญาณอันตรายก็ได้นะคะ ถ้าคุณตกอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเลือก อันนี้จะเป็นสัญญาณ red flag นะคะ เป็นการเตือนเนาะ หรือมีธงแดงว่า คุณจะต้องใช้ความระมัดระวังมากเป็นพิเศษ Past life relationship คุณจะเกี่ยวข้องกับคนในอดีตนะคะ คนในอดีต ซึ่งอาจจะเป็นคนเก่า คนเก่าๆของคุณนะคะ เพื่อนเก่า แฟนเก่า คนรักเก่า ไปจนถึงคนในอดีตชาติเลยทีเดียว ข้อคิดสำหรับชาวสิงห์คืออะไร?
ศัพท์ข้อคิดนะคะ just trust จงเชื่อนะคะ เชื่อมั่น ในเส้นสัญชาตญาณของตัวเองนะคะ สิ่งที่คุณคิดบางอย่างอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะคะ The answer is no และคุณไม่ต้องกังวลนะว่าต่อไปจะเป็นอย่างไร เพราะ it will be better than what you expected มันจะดีกว่าที่คุณคิด โอ้ มีคำว่า trust เยอะมาก จงเชื่อในวันเวลานะคะ timing เวลาที่เหมาะสมในชีวิตสำหรับคุณนะ ถ้าบางอย่างมันไม่ใช่หรือไม่จำเป็นสำหรับชีวิต คุณอาจจะต้องตัดสิ่งนั้นไปก็ได้นะคะ เอาละนี่ก็คือนะคะในเรื่องราวของสิงห์ซึ่งคุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวในลักษณะแบบนี้ที่เป็นเรื่องราวของคุณเองได้ หรือสมัครเรียนนะคะ เรามีคอร์สสอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลด้วย แล้วก็คอร์สดึงดูดรักแท้นะคะ ใครที่ต้องการดึงดูด แล้วก็สมหวังในเรื่องของความรักนะคะ ใครที่รู้เรื่องของกฎแรงดึงดูดสามารถที่จะเข้ามานะคะ เพื่อที่จะมีข้อที่ทำให้เราเนี่ย สมหวังในเรื่องของความรักได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียว ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จโชคดีแล้วก็มีความสุขมากๆ ไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ